สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้พบกับตั๊กกี้ เซียนกุ้ง อี พี พิเศษครับ คลิปนี้สิพาพี่พาน้องนะครับมาจัดอันดับห้าสูตรเหยื่อกุ้งที่เขาดีที่สุดนะครับจาก อี พี หนึ่งถึง อี พี สี่สิบนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตามใจคนทำนะครับผมเดี๋ยวสิมีสูตรหยังเนี่ยครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับอันดับที่ห้าของเรานะครับนี่คือสูตรอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่นะครับเพียวๆเลยนะครับผมซื้อมากิโลละสามสิบบาทแล้วก็มามัดใส่กระเป๋าจุกแบบนี้นะครับผมถ่วงด้วยหินเพื่อบ่ให้เหยื่อของเราลอยเหนือน้ำนะครับหลังจากนั้นก็มัดด้วยหนังยางหย่อนใส่ลงไปในตุ่มแล้วก็พร้อมที่สิใส่ดักกุ้งเดี๋ยวเราไปชมผลงานกันเลยนะครับเมื่อดักข้ามคืนแล้วสิเป็นจั่งใดครับผมหนึ่งสองสามโอ้คือคักแต่ว่ามื้อนี้ป๊าดพี่น้องครับเต็มสิบให้สิบครับมื้อนี้และนี่ก็เป็นผลงานของเหยื่ออาหารปลาดุกเพียวๆนะครับผมก็ถือว่าได้หลายพอสมควรเลยนะครับทะลุเป้าหมายของเราก็เหมาะสมกับอันดับที่ห้านะครับผมสวยงามอันดับที่สี่หัวอาหารปลาดุกลำคั่วแล้วก็ปลาร้าหรือปลาแดกอีสานบ้านเรานั่นเองใส่ลงไปส่วนผสมลงไปทุกอย่างนะครับหลังจากนั้นก็คั่วเลี่ยคั่วเลี่ยแล้วก็ผสมปลาแดกลงไปก่อนสิมาบรรจุมัดถุงเหยื่อใส่ลงไปในตุ่มและมุ้งดักข้ามคืนหนึ่งคืนหลังจากนั้นก็ไปเบิ่งผลงานจากการดักของเราได้เลยจากอันดับที่สี่โอ้ตกแล้วก้อนหินโอ้โหพี่น้องครับได้ยินเสียงบ่ <laughs> ได้การเลยว่าสูตรใหม่แหมเนี่ยป๊าดกินมันแห้งเนาะ <laughs> ป๊าดใส่เดียวรู้เรื่องเลยเมียเมียและนี่ก็เป็นผลงานจากการดักกุ้งข้ามคืนหนึ่งคืนก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับคุณภาพเหยื่อของเราถือว่าเต็มร้อยนะครับอันดับที่สามครับหัวอาหารปลาดุกลำละเอียดแล้วก็ไข่ไก่ดิบนะครับผมผสมส่วนผสมของแห้งลงไปนำกันทุกอย่างก่อนที่สิตอกไข่ลงไปก่อนคั่วเลี่ยคั่วเลี่ยให้ส่วนผสมทั้งหลายเข้ากันสูตรนี้มีกลิ่นคาวจากไข่เฮ็ดให้กุ้งถูกกลิ่นในระยะไกลแผ่รัศมีออกกว้างทำให้เคลื่อนที่เข้ามาหาไซเราเป็นจำนวนมากสูตรนี้บ่มีผิดหวังครับพี่น้องเหมาะสมกับการเป็นอันดับที่สามของเหยื่อสูตรเด็ดไปเบิ่งผลงานกันเลยครับหนึ่งสองสาม ป๊าดพี่น้องครับ ไปขออนุญาตฮ้องซะเด้อบาดนี้ หลังนี้แหมมาถืกคักถืกแน่แท้พี่น้อง โอ้โหถืกถืกถืกเบิ่งฟังฟังเสียงเต้นโลดพี่น้องถืกคักอีหลีถืกอีหลีมื้อนี้
อันนี้มันขาด
และนี่ก็เป็นผลงานของเราครับพี่น้องสองโลทุกยามเช้าในการใช้เหยื่อสูตรนี้ บอกได้คำเดียวว่าใช้สูตรนี้ไม่มีผิดหวัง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  อู้ยเบิ่งแหน่ครับพี่น้องกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเหลี่ยมยุบๆมาบๆเต้นโด่งเด่งโด่งเด่งอยู่ครับพี่น้องตะสะออนละหายแฮงนะครับพี่น้องครับโอ้ยสูตรนี้ผู้ใดอยากได้กุ้งหลายเอาลองไปใส่เบิ่งครับหัวอาหารปลาดุกบวกลำแล้วก็บวกไข่ดิบลักอยู่ตู้เย็นมานะครับ มาฮอดอันดับที่สองแล้วนะครับพี่น้องสูตรนี้บ่เว้าถึงบ่ได้นะครับคั่วอาหารปลาดุกแล้วก็คั่วรำละเอียดนะครับผมหลังจากนั้นไหม้พอสมควรแล้วก็เอามาเทรวมกันอย่าให้มันไหม้คักกะด้อกะเดี้ยหลายครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิไฟไหม้เรือนครับหลังจากนั้นเทรวมกันแล้วนะครับอู้เบิ่งแหน่ควันออกบึ้มบึ้มบึ้มโอ้ยระวังเด้อพี่น้องสูตรนี้ระวังระวังเพราะว่ามันเกิดความร้อนหลายก่อนสิใส่ไม้อันนี้ใช้มือบ่ได้มันร้อนเดี๋ยวมือโพงใส่กะปิลงไปครับพี่น้องเล่นของเหม็นครับสูตรนี้รับรองว่ากุ้งมักแน่นอนครับบ่เชื่อไปเบิ่งผลงานเราได้เลยครับไปเบิ่งเลยครับ เฮ้ยได้ยินเสียงบ่ ป๊าดพี่น้องครับ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับว่าหั้น ป๊าดมันถืกคักถืกแน่แท้ โอ้โห โอ้เข้าฮอดปลาบู่หั้น โอ้ยตะล้างมือ ป๊าดเนี่ย มันเป็นนำเหยื่อดอกนี่ ป๊าดพี่น้องครับเหยื่อสูตรนี้ <laughs> โอ้ นี่คือผลลัพธ์ของเหยื่ออันดับที่สองนะครับปลาดุกลำคั่วกะปิ สูตรนี้เหม็นติดมือข้ามมื้อสามวันสามคืนก็บ่เซานะครับใส่กุ้งไปสี่ห้ามื้อจั่งสิเซาเด้อพี่น้องแนะนำให้ล้างมือออกดีดีหมานแรงก็แม่นกุ้งนี่ล่ะครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งครับบ่เว้าถึงบ่ได้ครับสูตรกาแฟคลุกอาหารปลาดุกครับสูตรนี้นะครับลงทุนด้วยเน็ตกาแฟซองละห้าบาทฉีกขวกเทลงไปผสมกับหัวอาหารปลาดุกหลังจากนั้นเติมน้ำเล็กน้อยก่อนที่โคเลโคเลใส่กันบรรจุถุงเหยื่อ ลงสู่ตุ้มและมุ้งก่อนไปสู่ลำธารานะครับพี่น้องหลังจากนั้นรอหนึ่งคืนเดี๋ยวเราไปชมผลงานกันนะครับสูตรนี้กุ้งบ่นอนครับพี่น้อง เอาหนึ่งสองสามอื้อหือโอ้โหถือว่าหมานเด้อครับพี่น้องครับกับการเหยื่อกาแฟของเราข้อยก็บ่คิดว่ามันสิถูกคักปานนี้เนาะอันนี้ล้างหัวมันออกดีดีครับล้างหัวออกดีดีเด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อความสะอาดโอ้โหเป็นไงล่ะใส่ล่ะยอกออกครับยอกคือจั่งน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่แจ๋วหลายครับหลายมันบ่เต้นซื่อซื่อครับเดี๋ยวมานี่นี่ก็เป็นผลงานของอันดับที่หนึ่งของเรากาแฟคลุกอาหารปลาดุกบอกเลยได้เลยครับว่ากุ้งสูตรนี้ดีดแน่นอนดีดเบิดคืนเนื่องจากได้กินกาแฟตลอดทั้งคืนทำให้บ่หลับบ่นอนนะครับว้ายหมานครับพี่น้องเต็มฝ่ามือเต็มไม้เต็มมือเต็มก้นกะละมังนะครับผมเต็มตีนครับสูตรนี้ครับพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่น้อครับพี่น้องทุกท่านทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นการจัดอันดับที่มีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบสูตรใดนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดเซียนกุ้งก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากมีข้อแนะนำเสนออยากให้เซียนกุ้งดักกุ้งด้วยสูตรใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ